อืม
ครับผมค้างไว้ครับค้างไว้ก่อนครับหนึ่งสอง
นี่เก็บได้มาเร็ว
ครับ ดำเร็วไอ้นี่ เลยครับ อืม อ่า
อ่าปกติก็คือจะมีธุรกิจหลักก็คือที่ร้านจะขายของเป็นพวกร้านเครื่องเขียนนะคะแล้วก็ด้วยปัญหาโควิดตอนนี้ก็คือยอดขายน้อยลงก็คือลูกค้าปลีกน้อยลงก็เลยต้องคิดว่าเออต้องทำอะไรสักอย่างที่แบบว่าหารายได้เพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสตอมันมีในสวนอยู่แล้วแล้วก็เลยคุยกับคุณน้าว่าเออเราจะขายสตอยังไงดีเพราะว่าเห็นคนอื่นเขาขายกันแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะราคาถูกแล้วก็คิดว่าทำยังไงถึงจะเพิ่ม value ให้กับสตอตรงนี้ แล้วเราคิดว่าเออถ้าสมมติเรามารี repackage เข้ามันก็จะตอบโจทย์ตรงนี้กับลูกค้าต่างจังหวัดเราก็เลยไปมุ่งที่จะทำออนไลน์ คือจริงๆแล้วแคร์ไม่เคยขายของออนไลน์เลยก็เลยลองดูว่าเออเขาขายยังไง เขาแบบสนใจเราแล้วก็ให้การตอบรับมาดีมาก จนเราแบบในล็อตแรกอะค่ะ ห้าสิบหกสิบ ชุด ซึ่งเราคิดว่าเฮ้ยมันเยอะมากสำหรับ วันแรก สองวันแรกที่เราลงขาย มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าโอเคงั้นเราจะขายต่อไป เราจะขายต่อไปก็เลยงั้นก็เปิดเพจ เราเปิดเพจทั้งใน Facebook ทั้งใน Instagram แล้วก็ พยายามลงสตอรี่แบบเป็นการเล่าเรื่อง เน้นแบบว่าเราอะมีสวน เรามีต้นน้ำอยู่ คือเราพยายามให้ผู้บริโภครู้ว่าเออเราเรามีวัตถุดิบในมืออยู่ เพื่อที่ว่าให้ผู้บริโภคมั่นใจว่าเราอะมีของส่งแน่ เราปลอดสารพิษ แล้วก็ลูกค้าก็จะได้มั่นใจที่จะซื้อกับเรา คือสตอของเราเป็นสตอพันธุ์สตอข้าวนะคะ คือส่วนมากจะมีอยู่ในพังงาภูเก็ตอ่ะคือเม็ดมันจะกลมอวบ แล้วก็กรอบ อันนี้ในความรู้สึกส่วนตัว แล้วก็หลายๆคนลูกค้าที่ที่บอกที่แจ้งมาใช่ไหมคะเอ่อเมื่อไปผัดแล้วเนี่ยกลิ่นมันจะฉุนน้อยกว่า รสชาติของมันจะมีความมันๆกรอบเอ่อกรอบๆนิดหน่อย แต่มันจะไม่เหมือนสตอดานที่แบบเอ่อเม็ดใหญ่เลย แล้วก็จะมีความฉุนที่มากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สตอพังงาอร่อยนิค่ะ ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องทาง Facebook นะคะ ชื่อภาษาไทยว่าอร่อยนิค่ะ แล้วก็ Instagram นะคะ อร่อยนิเป็นภาษาอังกฤษค่ะ A R O I แล้วก็ underscore N I ค่ะ ฝากด้วยนะคะ